ช่วงนี้กลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างนะคะมาดูเรื่องของหุ้นไทยค่ะช่วงนี้ยังคงอยู่กับตลาดหุ้นไทยต่อเนื่องนะคะเมื่อวานนี้ค่ะแกว่งตัวผันผวนนักลงทุนต่างชาติขายหุ้นไทยเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ1เดือนเลยทีเดียวค่ะแต่ว่า
ค่ะ
SET INDEX ยังปรับขึ้นมายืนเหนือ 1,500 จุดได้นะคะจากแรงซื้อของนักลงทุนรายย่อยในประเทศขณะที่ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ค่ะบอกว่ายังไม่พบสัญญาณที่น่ากังวลจากการที่ต่างชาติขายหุ้นไทย หุ้นไทยปิดวันนี้ค่ะนักลงทุนต่างชาติขายสุทธิ 1,149 ล้านบาทเป็นการขายครั้งแรกหลังจากที่ซื้อสุทธิต่อเนื่องกัน 17 วันทำการนับตั้งแต่ 7 กรกฎาคมอย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันต่างชาติยังเป็นผู้ซื้อสุทธิหุ้นไทยราว 80,000 ล้านบาท ทั้งนี้ไม่เพียงแค่นักลงทุนต่างชาติที่ขายหุ้นไทยออกมาเมื่อวานนี้นะคะนักลงทุนสถาบันในประเทศหรือว่ากองทุนและพอร์ตโบรกเกอร์ก็ยังขายหุ้นไทยออกมาด้วยมีเพียงนักลงทุนรายย่อยในประเทศที่ซื้อสุทธิอยู่เพียงกลุ่มเดียวค่ะมูลค่า 1,469 ล้านบาทส่งผลทำให้ดัชนีหุ้นไทยหรือว่า SET INDEX ปิดตลาดปรับตัวขึ้น 9.96 จุดหรือว่า 0.67% มาที่ 1,507.47 จุดมูลค่าซื้อขาย 5.26 หมื่นล้านบาท นางเกษรามัญชุศรีกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยบอกว่าตั้งแต่ต้นปีนะคะนักลงทุนต่างชาติซื้อหุ้นไทยต่อเนื่องแล้วก็ซื้อค่อนข้างมากค่ะจึงอาจมีการขายเพื่อปรับพอร์ตบ้างซึ่งขณะนี้ยังไม่เห็นสัญญาณที่น่ากังวลนะคะแต่ว่าต้องติดตามว่าต่างชาติจะขายต่อเนื่องหรือไม่ ส่วนเรื่องการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญของไทยในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เชื่อว่าไม่ว่าผลจะออกมาในทางใดก็จะกระทบไม่มากต่อบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเหมือนกรณี Brexit ค่ะเพราะว่ารัฐบาลมีแผนชัดเจนว่าจะดำเนินการอย่างไรหลังลงประชามติแล้วนะคะซึ่งก็คือการเดินตามโรดแมพที่วางไว้ขณะที่ Brexit นั้นจนขณะนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจน ด้านนางภัทธีราดิลกรุ่งธีรภพนายกสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers ประเทศไทยมองว่านักลงทุนต่างชาติลดพอร์ตเพราะซื้อหุ้นไทยมามากแล้วรวมทั้งยังรอดูผลการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญของไทยด้วยซึ่งต่างชาติให้น้ำหนักกับการทำประชามติมากพอสมควรดังนั้นช่วงนี้นะคะก็อาจจะเห็นตลาดหุ้นไทยแกว่งตัวผันผวนแล้วก็อาจจะมีการซึมลงได้ค่ะ ขณะที่นายไพบูลย์ นลินทรางกูลนายกสมาคมนักวิเคราะห์หลักทรัพย์และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้กล่าวว่าหากผลการทำประชามติออกมาประชาชนส่วนใหญ่รับร่างรัฐธรรมนูญดัชนีหุ้นไทยจะยืนเหนือ 1,500 จุดได้ต่อค่ะแต่ว่าจะปรับขึ้นอีกไม่นานได้ไม่มากนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ขึ้นมามากแล้ว แต่ว่าถ้าหากเสียงส่วนใหญ่บอกว่าไม่รับร่างค่ะ ตลาดหุ้นไทยจะปรับฐานระยะสั้นเพราะว่ามีปัจจัยลบจากความไม่แน่นอนทางการเมืองเข้ามากระทบ ขณะที่ราคาน้ำมันอยู่ในระดับต่ำก็จะกดราคา หุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ รวมทั้งนักลงทุนผิดหวังค่ะ จากการที่ธนาคารกลางประเทศต่างๆอัดฉีดเม็ดเงินเข้าระบบน้อยกว่าคาด อย่างไรก็ตามในระยะยาวหุ้นไทยยังมีแนวโน้มดี แล้วก็มีโอกาสปรับขึ้นสู่ 1,600 จุดได้ภายในปี 2560 เพราะสภาพคล่องยังล้น ขณะที่ยอดการถือครองหุ้นไทยของต่างชาติยังอยู่ในระดับต่ำเพียง 29% ต่ำสุดในรอบ 10 ปี แล้วก็กำไรของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทย น่าจะปรับตัวดีขึ้น